สลัดกันนะนี่ก็คือสลัดนี้มีซันไบรท์อยู่นะจ๊ะ ซึ่งเห็นพี่เตกินก็รู้สึกว่า อยากลองดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่าแล้วก็ซื้อสลัดแบบนี้ แต่พอดี มันหมดใครแต่ ถ้ามันไม่หมดค่อยว่ากันอีกทีนึง จากนั้นเราก็ใส่ซอส มายองเราก็ใส่คลุกให้เข้ากันอย่างที่พี่เตบอกนะจ๊ะ แล้วเราก็ตัก ซึ่งคนไม่ได้อะเพราะว่ามันเยอะเกินทั้งผลไม้ อันนี้ผลไม้อ่ะ อร่อยสำหรับคนที่แบบ ต้องการที่จะลดหุ่นไดเอทอะไรอย่างเงี้ยซื้อซันไบรท์มากินก็ กับสลัดอะไรแบบนี้คือที่สุด
อร่อยมากเป็นอะไรที่สุดอะ มันกินแล้วมันแบบมันไม่อ้วนด้วยอะแบบคือรักสุขภาพของจริงของแท้เลยเพราะว่า แค่ขนมซันไบรท์มันก็ 0% เนาะมันทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะครับ ถ้าใครที่แบบ สายดูแลสุขภาพก็แนะนำเลยนะครับซื้อสลัดมาก็ซื้อขนมซันไบรท์มาก็เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็กินได้เลยถือว่าอร่อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวแหละกินกับไนท์ก็วันนี้ก็มากินสลัดให้ดูนะครับว่า ก็ไม่รู้จะทำคลิปแนวไหนแล้ว <laughs> เวลาเกิดจับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ อย่าอร่อยอร่อยครับผม